เขาเป็นปีศาจ
ใช่
เราเป็นคุณหมี ใส่หมวกเต็มใบนี่เราปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัยที่สุดก็ว่าได้ ป่ะ ตาเราทีนี้ เก้าห้าเต็มถังครับ เดี๋ยวจอดดีๆก่อน
จะถึงไหมอีกเรื่องนะคะ
<laughs>
พี่เขาตัวเล็ก
นี่ตัวการ์ตูน
ช่วยช่วยเขาดูหน่อย
นะ
เขาตัวเล็ก
อ๋อเอาเลยครับเอาเลยขอบเหล็กนี่เลยครับ
เอาละนะพี่หนูมองไม่เห็น
ช่วยเขาจับหน่อย
ตัดไปเลยครับ พี่เข้าไปป่ะ
พี่ถ้าถ้าใกล้รถบอกหนูด้วยนะคะ
เอาเลยครับเอาเลย
หนูไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวบอกให้พี่นิกคอยดูเผื่อมัน
น่าจะห้าร้อยกว่าบาท เดี๋ยวผมบอกตัดตัดเลขง่ายๆให้
เดี๋ยว
โอ้โหอีกนาน
ได้อีกเยอะ
ได้อีกเยอะครับ
ปวดเมื่อยน่ะเขาแย่งแล้ว
ยาวๆ ไม่เต็มง่าย
ยังได้ สี่ร้อยได้มั้ง
สี่ร้อยกว่า
อืม
นี่เพิ่งจะสองร้อยเอง อีกครึ่งทางนะครับอัดไปเลย
เอ้ยมันตัดแล้วพี่
อ้าว
ยังยังครับยังครับ
อันนึงหนูเอาขึ้นมาก่อน โอ้ย
เดี๋ยวผมบอกให้ครับอัดไปเลย
หนูไม่เห็นเลยพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบใกล้ๆเดี๋ยวผมจะบอกให้ชะลอแล้วกันครับ
ทำไมพี่คิมถึงไม่มา
โอ้อีกนานนะอีกนาน
ได้อีกได้อีกเดี๋ยวบอกให้
พี่คิ ม มองไม่เห็น
<laughs> ได้ครับได้ค่อยๆไป
ได้อีกได้อีก
ได้เยอะครับได้เยอะ
เรื่อยๆเลยเดี๋ยวดูให้
โอ้ยอีกเยอะ
ทำไมมันขยันตัดใช่ปะ ป้าช่วยหน่อย หนูมองไม่เห็น
อีกเยอะครับอีกเยอะ
พี่
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
หนูมองไม่เห็นเลยพี่
อีกเยอะอีกเยอะ อีกเยอะครับอีกเยอะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีก
พอแล้ว
เอ่อเอาสี่ร้อยห้าสิบครับ เกือบเกือบห้าร้อย
เก่งมาก
ไม่ธรรมดา อ่ะ ไม่มีใครต่อคิวแล้วไหมไม่มี ที่นี่มีอะไรมี มีเกรด X ขนมปัง อันนั้นน้ำมัน เฮ้ยนั้นปั๊มน้ำน้ำ อันนั้นหมา
สี่ร้อยห้าสิบทอนห้า
เดี๋ยวเจอคันอื่นสูงกว่านี้นะ
ผมไม่ไหวพี่หนูก็ขยิงเหมือนกัน
บัตรอ๋อรอบัตรเนาะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเจอพวกไอ้
มียี่สิบบาทไหม มียี่สิบบาทให้น้องหน่อย
Versys Enduro เข้าเรียบร้อยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยก็สบาย
อืม
เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวเขาก็กะถูกนะ เออ น้ำดื่มตราจริงใจ
จริงใจ ชื่อน่ารักจัง
ใช่
ขอบคุณคร
เออั
บ
ค่าขย่ง
ไม่เอา
เอาเถอะ
ไม่เอา
ให้ให้
ไม่เอาพี่ไม่เอาพอแล้วไม่ไม่ไม่
ติ๊บ เอาน้องไม่ให้
เอา
มามามา มามา
อีกแล้วตั้งแต่หนูเติมลงแล้ว ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาเลยเอาไปซื้อน้ำ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ถือว่าวันนี้โชคดี
หนูได้เยอะแล้วนะบอกเลย
ได้อีก ได้อีกหน่อยจะเป็นอะไร ได้